วันนี้เราจะมา วี เอส แว็กขนเต่าโฮมเมดกันนะคะ ระหว่างการใช้แว็กซ์โฮมเมดแบบใช้แป้งทาและไม่ต้องใช้แป้งทาค่ะ แบบไหนจะดีหรือไม่ดีทำไมต้องใช้แป้ง เรามาหาคำตอบแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD กิกกี้เดฟในบ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้กิกกี้จะมาแชร์นะคะ การแว็กซ์ขนด้วยแว็กซ์น้ำตาลโฮมเมดที่เราทำเองนะคะ จะแว็กแบบไม่ต้องใช้แป้งและแว็กการใช้แป้งนะคะ มาดูว่ามีความแตกต่างข้อดีข้อเสียกันยังไงนะคะ เดี๋ยวกิกกี้จะพาเพื่อนๆไปแว็กซ์ขนเต่าเองค่ะ ตอนนี้แว็กซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการแว็กซ์กันค่ะ ระหว่างแว็กซ์นะคะกิกกี้ก็จะเล่าแบบคร่าวๆนะคะ ว่าแว็กซ์ยังไงอะไรยังไงนะคะ เพราะว่ากิกกี้ได้ทำแว็กซ์ขั้นตอนการแว็กซ์ไว้หลายคลิปมากค่ะ เพื่อนๆไปดูวิธีขั้นตอนการแว็กซ์ได้นะคะ ในคลิปเดี๋ยวกิกกี้จะขึ้นให้ข้างบนหรือว่าจะฝากลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ
ขั้นตอนการแว็กซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เอาน้ำแว็กซ์เราไปอุ่นให้เหลวแบบนี้ก่อน อย่าลืมเช็คความร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ทาน้ำแว็กซ์ลงไปบนขนที่เราจะกำจัดนะคะ ตามแนวขนนะคะ ทาปาดลงไปตามแนวขน รากขนเรานอนไปทางไหน แนวขนเรานอนไปทางไหน ปาดไปทางนั้น แล้วเอาผ้านะคะมาแปะทับน้ำแว็กซ์อีกทีรีดๆนะคะ ให้ผ้าสนิทเรียบสนิทไปกับน้ำแว็กซ์เรานะคะ รอแป๊บนึงให้เขาเกาะตัวกันเย็นลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ดึงออกแบบนี้ค่ะ อันนี้คือแว็กซ์แบบไม่ได้ใช้แป้งนะคะ แต่ก่อนที่กิกกี้จะไม่ใช้แป้งหรือไม่อะไรเงี้ย คือกิกกี้ทำความสะอาดรักแร้ก่อนนะคะ คือเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ไม่มีคราบเหงื่อใครค่ะ ก็มาทำการแว็กซ์และนี่ก็คือแว็กซ์รอบที่สองนะคะ น้ำแว็กซ์เริ่มหนืดขึ้นแล้วค่ะ ก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็จะได้น้ำแว็กซ์เหลว แล้วมาดูวิธีการทาแป้งก่อนแว็กซ์นะคะ วิธีที่สอง และไม่ใช่วิธีที่สองค่ะ ขั้นตอนที่ทาแป้งก่อนแว็กซ์นะคะ ก็เอาแป้งมาทารักแร้ โอ้ ขอโทษนะคะ คือน้ำแว็กซ์แบบมันเหลวเกินไป รอให้เย็นกว่านี้ไม่ไหว <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้ามันเหลวมากนะคะ มันก็จะเป็นแบบกิกกี้เนี่ยค่ะ ทำเองที่บ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าทาน้ำแว็กซ์ของเราไปตามแนวขนนะคะ แต่วิธีดึงคือดึงย้อนขนนะคะ เร็วๆเลยปื๊ดจะได้ไม่เจ็บมากค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเห็นไหมคะ รอยขน เอ้ย แนวขนแตกต่างกัน กิกกี้ก็ปาดน้ำแว็กไปแตกต่างกันค่ะ แล้วก็เอาผ้ามาแปะลง รีดๆให้เรียบนะคะกับ น้ำแว็กซ์แล้วก็รอแป๊บนึงให้เขาเกาะกันแข็งตัวนิดนึงค่ะ แต่ยังอุ่นๆอยู่เนาะ แล้วก็ค่อยดึงย้อนขนลงมาเร็วๆค่ะ ไปดูข้อแตกต่างกันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาแป้งหรือไม่ทาแป้ง กิกกี้เล่าให้ฟังค่ะ
เพิ่งแว็กเสร็จไปเมื่อกี้ละค่ะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ส่วนตัวนะคะ กิกกี้ไม่ค่อยทาแป้งหนึ่งขี้เกียจหาแป้งค่ะ สองบางทีมันร่วงหล่นใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือส่วนตัว สามคือผิวเราแห้งด้วย แล้วก็โดนแป้งแล้วมันถลอกปอกเปิกอะไรเงี้ย คือเป็นเป็นความขี้เกียจของตัวเองล้วนๆเลยค่ะ แต่การทาแป้งมีผลดียังไงในการแว็กซ์นะคะ หนึ่งแป้งช่วยซับความมัน ที่รักแร้หรือผิวแขนขาของเรานะคะ ที่แบบว่าเขาอาจจะมีความมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยไปซับแป้ง เอ้ยแป้งก็เลยไปซับความมันที่ผิวก่อนที่เราจะทาน้ำแว็กซ์ลงไปนั่นเองค่ะ เพราะว่าน้ำแว็กซ์จะได้ติด ผิวเราและสองเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำแว็กซ์โดนผิวเราแบบไปลวกผิวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ค่ะ ป้องกันผิวด้วยค่ะ ป้องกันผิวจากน้ำแว็กซ์นะคะก็ประเด็นหลักๆก็จะมีสองอันประมาณนี้ค่ะ แต่ที่กิกกี้ไม่ทาเพราะว่าหนึ่งก่อนที่กิกกี้จะแว็กซ์ขนนะคะ กิกกี้จะทำความสะอาดผิวก่อน เช็ดผิวให้สะอาดไม่มีความมันก่อนค่ะ แล้วก็ซับผิวให้แห้ง ผิวเราก็ไม่มันแล้วใช่ไหมคะ น้ำแว็กซ์ก็ติดผิวเราได้ดี ส่วนเรื่องที่ว่ามันจะป้องกันผิวหรืออะไรยังไง อันนั้นกิกกี้ก็คือเป็นความด้านของผิวค่ะ ก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นนะคะ ก็เลยไม่ได้ค่อยแบบใส่ใจเรื่องนั้นเท่าไหร่ ก็คือยังไงมันก็แปะผิวลงไปอยู่แล้วค่ะ มันมันก็โดนอยู่แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ พอที่จะได้ไอเดียในการแว็กซ์ขนเต่าโฮมเมดเองแล้วหรือยังคะว่าเราอยากจะใช้แป้งหรือไม่อยากใช้แป้งยังไง กิกกี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆที่อยากแว็กซ์ขนเต่าด้วยตัวเองนะคะ ราคาประหยัดเพราะว่าเราทำน้ำแว็กซ์เองค่ะ สูตรน้ำแว็กซ์ก็ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วขอบคุณค่ะ